สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเรา 3 คนอีกแล้วเช่นเดิมกับรายการ Quantum Wealth ก้าวกระโดดสู่ความมั่งคั่งกับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยค่ะ วันนี้เอสจะมีแบบหัวข้ออะไรที่น่าสนใจนะคะ
สวัสดีครับเอสครับก็เกี่ยวกับ เรื่องความมั่งคั่งหัวข้อในตอนนี้ก็คือสู่ความมั่งคั่งด้วย mindset ที่ถูกต้องจริงๆหัวข้อนี้ได้มาจากคุยกับ
อืม
นักลงทุนอยู่ประมาณ 3-5 ท่าน
ค่ะ
เขา เล่นตรงข้ามกับเทรนด์ครับแล้วเขาก็จะดูว่ามีวิธีการยังไงบ้างที่จะทำให้ เขากลับมาเทรดได้เป็นปกติแล้วผมเป็นคนชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยผมก็จะสรุปจากmindset จากบุคคล2คนที่ ประสบความสำเร็จแล้วกัน เรามาเริ่มกันเลยครับ mindset จริงๆเนี่ยมันคือกรอบความคิดเนาะ กรอบความคิดว่า แล้วที่มันถูกต้องในการลงทุนที่จะสร้างความร่ำรวยทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลยผมจะมีวิเคราะห์ mindset ของนักลงทุนระดับโลกสองคน คนแรกเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่ผมชอบคือ Warren Buffett Buffett เนี่ยมี mindset แบบ long term thinking ก็คือการคิดแบบ ระยะยาว ไม่ได้มองว่าแค่สร้างกำไร ในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่จะมองในระยะยาวแล้วก็เลือกลงทุนในบริษัทที่มี ศักยภาพแล้วก็มีการเติบโต อย่างยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็เขาเชื่อว่าความสำเร็จของ การประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทันทีในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่เกิดจากการทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เลือกลงทุนใน สิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำๆอันนี้ก็จะคือมุมมองของวอร์เรน บัฟเฟตต์คือเขาจะมองยาวนิดนึงไม่ได้มองสั้นๆแล้วก็มันจะมีคำพูดของเขาที่ผมจะชอบเอา quote มาตลอดเวลาคือ The stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient หมายความว่าคุณสามารถอดทนมองในระยะยาวคุณก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ครับอันนี้คือของ Warren Buffett ครับ คนที่สองเนี่ยชื่อว่าเลดาริโอเลดาริโอเนี่ยเป็นผู้สร้างกองทุนผู้จัดการกองทุนกัน มูลค่าแสนล้านเลยเขาเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้บริหาร คล้ายๆพวก กองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยแล้วก็เขียนหนังสือเยอะเลยหนังสือ ชื่อว่า Principle Ray Dalio ก็จะมีหลักการต่างๆ จริงๆ ผมก็เชียร์ให้ไปลองอ่านกันนะครับ Ray Dalio เนี่ยมี mindset เขาใช้คำว่า radical transparency หมายความว่าซื่อสัตย์และเปิดเผยอย่างเต็มที่ เขาเชื่อว่า คนเราเนี่ยไม่สามารถใช้คำว่าไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หากไม่พร้อมที่เผชิญหน้ากับความจริง แม้ว่ามันจะเป็นความจริงที่เจ็บปวด ก็ตาม เขามองว่าคนเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ความผิดพลาด และก็ยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง และเติบโตในการพัฒนาได้ มันก็จะคล้ายๆกับคนที่เทรดอยู่ แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า ข้อผิดพลาดของเรา คืออะไร เช่นตอนเนี้ย เราถือสถานะทองคำที่เป็น short อยู่ แต่เรารู้ว่าเทรนของทองคำเนี่ย มันคือเทรนของขาขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรา ติดกับดัก ของการค่อยๆ short ซ้ำ short ซ้ำเรื่อยๆ แต่เราสวนเทรนนั่นคือข้อผิดพลาด เราจะเรียนรู้อะไรจากข้อผิดพลาดอันนี้ได้บ้าง ก็ถ้าเรารู้ว่าครั้งหน้ามันมีเทรนแล้วเรามีการ บันทึกประวัติการเทรดของเราว่าเราตอนนี้กำลังสวนทางอยู่นะ เราก็จะเรียนรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะทำ ไม่ควรจะทำซ้ำอะไรเงี้ยครับ quote ของเรดาริโอเนี่ยก็คือ pain reflection progress หมายความว่าความเจ็บปวดเนี่ยจะสะท้อนความผิดพลาดและนำไปสู่ความก้าวหน้าได้ หมายความว่าถ้าคุณรู้จักการเรียนรู้ ความผิดพลาดในครั้งนี้การขาดทุนในครั้งนี้หรือ2ครั้งก็ตามแต่เราสามารถพัฒนาและปรับเปลี่ยนแก้ไขการขาดทุน ให้มี mindset ที่มันถูกต้องแล้วก็เรียนรู้ให้สร้างผลกำไรได้ ถึงตรงนี้ มีไอเดียหรือมีอะไรแชร์กันไหมครับ มีความเห็นอะไรไหมครับว่า มุมมองของทั้งวอร์เรน บัฟเฟตกับเรดาริโอเป็นยังไงกันบ้าง
คือส่วนตัวอ้อยแบบอาจจะได้ยินหรือว่าคุ้นเคยกับวอร์เรนบัฟเฟตมากกว่ากับ เรนาดิโอนะคะก็คือ ก็ชอบค่อนข้างชอบแบบวิธีคิดการลงทุนของเขาที่มองแบบในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้แบบนักลงทุนในไทยหลายคนที่เอสอาจบอกว่า มี position ที่แบบ ผิดทางอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการลงทุนในระยะสั้นแล้วแบบวิธีการคิดของวอร์เรนที่ มองในระยะยาวเนี้ยสามารถที่จะเอามาปรับเปลี่ยนให้ match กับคนที่ลงทุนในระยะสั้นไหมคะ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ครับก็เราอาจจะไม่ต้องทำตาม แต่ว่าเราแค่รู้ว่านักลงทุนระดับโลกอะทำแบบไหนแล้วประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายทุกคนก็จะมีจริตหรือ ความประสบความสำเร็จของแต่ละบุคคลเหมือนกัน
ค่ะ
ประมาณนั้นครับแล้วก็ ผมก็เลยสรุปจากทั้ง วอร์เรน บัฟเฟต เรดาริโอว่าวิธีปรับ mindset เพื่อให้ วันหนึ่งล่ะเราจะเป็นนักลงทุนระดับโลกได้ ก็คือ จากวอร์เรน บัฟเฟตคือ long term thinking คิดและยาว ใช้เวลาสร้างความมั่นคงให้เกิด ขึ้นแล้วก็ค่อยๆสะสมผลตอบแทน จริงๆ อย่าง คล้ายๆกับ ที่พี่เดียพูดใน คลิปก่อนหน้า YouTube ที่จะออกอากาศนะก็คือเราสามารถสร้าง passive income จากตัว USD Grid ก็สามารถทำได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วก็เป็น mindset ที่ดีก็ได้
อืม
เราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนในสิ่งที่เราไม่ถนัด แต่มีคนที่ถนัดแล้วเขาออกแบบระบบให้เราลงทุน อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อืม
ข้อที่2คือครับ
ใช่
เราปรับ mindset ด้วยการยอมรับความผิดพลาด ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังเทรดอยู่ผิดทาง แล้วของเราคือไม่ stop loss เราก็แก้ที่การ วางแผนแล้วก็ทำตามแผน ข้อสุดท้ายคือข้อที่3คือมีวินัยในตัวเองให้ได้มากที่สุด คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย และยาวต้องควบคุมตัวเองแล้วก็ทำตามแผน และจะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ประมาณนี้ครับ
อืม
ก็เป็นตัวอย่างแล้วกันจาก นักลงทุน ที่มี mindset ระดับโลก แล้วก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆตอนนี้หลายๆคนก็ยังประสบความสำเร็จ ประสบปัญหาอยู่ ก็อาจจะเป็นไอเดีย ในการปรับใช้ให้เข้ากับตัวเราเอง แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณ ไม่ถนัดสิ่งนั้นเลย เรามีลิงก์ QR code ให้ผมเป็น IC ที่ดูแลคุณในฐานะของ Idea Trade Team ครับ ประมาณนี้ครับพี่
อืม โอเคครับ <coughs> เป็นยังไงมีอะไรไหมน้องอุ้ยเพิ่มเติม
ก็แบบว่าmindset ที่แบบเอ็ดเอามาแชร์วันนี้ค่ะหวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์แบบ เป็นไอเดียเริ่มต้นสำหรับนักลงทุนที่เพิ่งเริ่มลงทุนค่ะแล้วก็ อาจจะดูจากประสบการณ์ของนักลงทุนระดับโลกหรือว่านักลงทุนที่อยู่ในเมืองไทยค่ะว่าเอาจุด เด่นแล้วก็จุดด้อยตรงนั้นมาพัฒนาทำให้เราแบบเทรดได้ดีขึ้นค่ะ
อืม
จริงๆผมเสริมเพิ่มนิดนึงก็ได้
โอ
จริงๆถ้าเราอยู่ในทีมเดียวกันแล้วแค่ลองทัก เอาปัญหาที่คุณเจอ ทักผ่านมา แล้วลองดูกันได้ลองคุยกันก่อนครับ ว่าเอ๊ะจะปรับตัวยังไงคุณอาจจะค่อยๆซึมซับณวันนี้เลยก็ได้ครับ ว่า
ค่ะ
คุณค่อยๆปรับสิ่งที่ถูกต้องเริ่มณวันเนี้ย
อืม
ว่ามันเป็นยังไงครับ
งั้นประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ
ไม่มีครับ ครับ